สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ ยายสำราญช่องของยายสำราญย่านผัวนะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เรามีภารกิจแรกค่ะ EP แรกลูกแรกค่ะ ของทีมงานคนตมสูบปลาของเรานะคะ เนื่องจากว่าเมื่อวานเรามาตั้งแต่เมื่อวานเนาะ แล้วก็มานอนเฝ้าบ่อปลาค่ะ แล้วปรากฏว่า ฝนตกค่ะเพื่อนๆค่ะ ฝนตกทั้งคืนนะคะ ทุกคนค่ะ รินทั้งคืนและตอนเช้าก็ยังรินอยู่ค่ะ ก็พอดีเราโชคดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เรามีเถียงของเจ้าของบ่อให้เราได้นอนนะคะ ก็โชคดีไปค่ะ เรานอนนี่แหละค่ะเมื่อคืนมีเถียงของเจ้าของบ่อให้เรานอนเนาะ แต่ว่า เรา มาสูบตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ตอนบ่าย3 โมงค่ะ แต่ว่า เราไปฟังน้ำยังไม่แห้งนะคะเพื่อนๆเพราะว่าหนึ่งเราไม่ได้สปีดเครื่องเร็วสองน้ำก็เยอะสามก็ฝนตกด้วยค่ะเพื่อนๆค่ะ มันก็เป็นสาเหตุว่าทำไมน้ำเรายังไม่แห้ง เรายังไม่ได้จับปลานะคะทุกคนค่ะ โชคดีค่ะ ที่บ่อนี้นานี้มีเถียงให้เราได้พัก อย่างดีค่ะทุกคนค่ะก็ขอบคุณเจ้าของเถียงนะคะ เจ้าของนาค่ะ เพราะว่าฝนตกเมื่อคืนถ้าไม่มีเถียงก็ต้องนอนตากฝนแล้วค่ะเมื่อคืน <laughs> ถึงว่าจะมีเต็นท์ก็เถอะค่ะ ก็อยู่ประมาณนี้ค่ะน้ำค่ะ น้ำในบ่อนะคะ ทุกคนค่ะอย่างไม่แห้งค่ะเพื่อนๆค่ะลูกแรกของปีก็ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยค่ะ ลูกแรกแห้งมานะคะ มาสูบวันแรก ลูกแรกบ่อแรกของปีของการสูบปลา ก็ฝนตกเลยค่ะเมื่อคืน <laughs> บรรยากาศ เช้าๆค่ะให้เพื่อนๆดูบรรยากาศโดยประมาณนะคะ ดูโดยรวมนะคะ ดูบรรยากาศค่ะ ฝนตกนะคะ เมื่อคืน ก็ชุ่มฉ่ำค่ะ นอนฟังเสียงฝนตก ฝนตกรินรินฝนตกแรงบ้างค่อยบ้าง รินบ้างค่ะ ตอนนี้ก็ยังรินเล็กๆน้อยๆยังไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยนะคะ ก็ยังเช้าอยู่เนาะ แต่เมื่อวานเรามาก็ช่วงบ่ายมาก็ไม่มีดวงอาทิตย์ให้เราดูนะคะโซนนี้นะคะ เนี่ยค่ะบ่อปลาเราได้เพิ่งจะได้ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆยังไม่แห้งนะคะ บ่อปลายังไม่แห้งค่ะเพื่อนๆค่ะยังได้ประมาณนี้อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะ ยังไม่แห้งนะ ก็น่าจะ กินข้าวเช้าเสร็จนั่นแหละค่ะถึงจะได้ทำการจับปลากัน น้ำเพิ่งได้ประมาณนี้ น้ำมันหมดไปตั้งเยอะเพราะว่าน้ำยังปิ่มขอบสระอยู่เลย น้ำเยอะมากค่ะ น้ำเยอะมาก แล้วเราเอาเครื่องมา3 ตัว น้ำเยอะมาก น้ำยังปริ่มขอบสระอยู่เลย <laughs> มันก็เลยนานแห้งหน่อยค่ะ สูบตั้งแต่เมื่อวานนะคะ ประมาณบ่าย4 โมงเย็นค่ะ เรามาติดเครื่องเนาะ เรามาตั้งเครื่องค่ะ ก็ยังไม่แห้งก็ต้องรอก่อนเนาะ รอให้น้ำแห้งก่อนค่ะเพื่อนๆค่ะ ก็จะได้ทำงานกันเนาะ รอให้น้ำแห้งก่อนค่อยทำงาน กับข้าวกับปลาเราก็ทำเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคนค่ะ กับข้าวกับปลาทำเรียบร้อยแล้วนะ นึ่งข้าวเหนียวค่ะ ทำน้ำพริกตำแจ่วค่ะ ต้มกระดูกหมูแล้วก็ปิ้งปลาค่ะทุกคนค่ะ ทำเรียบร้อยแล้วค่ะ รอให้ความหิวมาเยือนแล้วก็จะกินข้าว แล้วก็รอให้น้ำแห้งเราก็จะทำงานค่ะเพื่อนๆค่ะ เป็นอันว่าเมื่อคืนนอนหลับฝันดีค่ะ <laughs> เอาคลิปนี้เพื่อนๆค่ะ พอประมาณแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยอัปเดตกัน <laughs> น้ำยังไม่แห้ง น้ำยังไม่แห้งนะ ขอบคุณที่รับชมนะคะเพื่อนๆค่ะ ลูกแรก EP แรกของปีการสูบปลาของทีมงานคนตมเราจ้า